เบิ่งคนสิดำนาวันอาทิตย์พี่น้อง
ไปแล้ว
ดำไปแล้วสองไฮ่ <laughs> มื้อนี้นะ มื้อนี้ของกับวันเสาร์ สองไฮ่ในตะกร้านี่เพิ่นดำลงแล้วพากันลงท่งต่อบ่อนสวรรค์ นาสวรรค์สิพูดอีแม่นะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน
เจ็ดคน
มื้อนี้นะเป็นมื้อที่สอง ตะกี้เว้ากันนะว่าสิพากันลกกล้าไว้ แล้ววันอาทิตย์นะจะสิลงมือ แล้วพอดีคนงานมาแหละ ผู้ชายหาเขาเจ้ามัดกล้าบ่เป็น
เขาเจ้าบ่อยากลก เขาเจ้าลกกล้าช้าแล้วเขาเจ้าอยากดำ ก็เลยไถให้ดำเลยค่ะ ต้องถ่าวันอาทิตย์ค่ะ
บ่ได้ถ่าวันอาทิตย์ ลงมือเรียบร้อยมาเด้อทุกคน ผู้เบิ่งฝีมือเอื้อยแห้ง ไผสิปวดสิยากสิหยังกะอย่า คันเอื้อยลาวลกนะ
ข่อยลกอย่างเดียว
เออ
กะสิง่ายสิยาก ข่อยลกอย่างเดียว ข่อยบ่ได้สอ
ลาวหาเป็นคนลกกล้าไว จักเพิ่นได้ไผมา ปีนี้เพิ่นเป็นผู้สาวซิ่ง โอ้ย มาบ่ทันได้ทังกับพ่อคืน ผัวโทรมานำแหละเอื้อย
แม่นบ่
ผัวเพิ่นโทรมาหาสวรรค์ ว่าเอื้อยแห้งเจ้าเด้ ว่าซั่น ห้วย ลาวอยู่ตะกร้า ผู้ข่อยยังกินข้าววะ อยากเว้านำเอื้อยแห้งแล้ว
โทรนำเลยบ่
ปีนี้เป็นผู้สาวโสดนะคะ เพิ่นมาผู้เดียว แต่เก่านะมากับไอ้เตา 2 ปีแล้ว
เบอร์บักจ้อยไปแล้ว โทรไปหาสวรรค์ โพดโพดเด้อ
ปีนี้เป็นปีที่สามที่เพิ่นมานาเฮาเนาะ ผัวก็เป็นห่วงเมียขึ้นมาทันที ตอนยามมื้อเช้านะแชทมาว่า หาผู้บ่าวให้เอื้อยแห้งเจ้าหน่อยเด้อ เพิ่นว่า <laughs> หาผู้บ่าวให้อันเอื้อยแห้งเจ้าหน่อยเด้อสวรรค์ ว่าซั่น บัดแล้วบัดโทรมาว่าเอื้อยแห้งเจ้าเด้ ข่อยว่าอยู่ไฮ่นา ข่อยยังกินข้าว ปาดโถ สบายดีจ้า บ่พ้อกันตั้งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเองบ่
ปีหนึ่งละเนาะ ตั้งแต่ดำนาแล้ว ปีที่แล้วเมือส่งแล้วก็บ่ได้พ้อกันเลย นี่ ปีนี้มานะมีแต่วัยรุ่นพี่น้องเนาะ มีแต่เพิ่นเอาผู้บ่าวมาบักหลายๆหนึ่งว่าซั่น
เดี๋ยวสวรรค์ว่าให้เอาผู้บ่าวมาหลายเด้อ
วะ <laughs> ไผเว้าเด้ แล้วเว้าใส่ร้ายเฮาผู้
แบบว่าอยากถ่ายคลิปเด้ มีแต่คนโสดเด้อ
เออ สรุปโสดเบิด เจ้ากับผัวก็บ่เอามานำเลย เออ ไอ้เตา <laughs> เบิ่งคลิปนี้แหละอย่าฮ้ายเมียเด้อ <laughs> ตอนเช้าตื่นนอนนะ ลาวลกกล้าตั้งแต่อยู่นี่แล้วเนาะ ป๊าดโถ มามื้อวานนี่กินข้าวเพลแล้วก็ลงเลย เนาะ บ่ได้เชียร์ดอก ผัวผู้อยู่บ้านก็เบิ่งคลิปเมีย ปีนี้บ่ได้มาเสียหญ้ามันว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดสวนมันพี่น้อง เอื้อยแห้งลาวบ่ได้เฮ็ดแต่นาข้าวเด้ หมากนัดกะปลูกบ่ มันกะปลูก เฮ็ดทั้งข้าว เฮ็ดทั้งสวน สรุปอิหยังที่ได้เงินหาเพิ่นเฮ็ดขายเบิด จะแม่นว่าดู
โอ้ย ได้เงินก็ไปใส่หมดคือเก่า
<laughs> เอา คันบ่ใส่มันก็รวยแหละเนาะ คนมันก็หานำใส่นำจังซี่แหละ ผู้ ปีนี้ได้ไผได้มาหลกกล้านำ อ้ายเจ้าบ่ อ้ายแท้ๆ นี่ อ๋อ อ้ายลูกลุง ป๊าด ลาวเป็นผู้ชายแต่ลาวหลกกล้าเก่งเด้ทุกคน ผู้ บ้านเฮาผู้ชายหลกกล้าเก่งบ่ค่อยมีเนาะ แบบสอนเว้าเลยปีที่แล้ว คือเขาอ้ายซักอ้ายหยังที่ลาวมาปีที่แล้ว ลาวก็มีแต่คนหลกกล้าเก่งๆ เขาเจ้านะ อ๋อ ส่วนหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังคู่คนบ่ในบ้าน
เฮ็ดสวนคู่คน เฮ็ดสวนก็ยามนาแล้งก็เฮ็ดนาแล้ง
ยามแล้งก็เฮ็ดนาแล้ง ยามนี้น่ะเฮ็ดสวนมัน
เฮ็ดสวนมัน เฮ็ดนาปีนี่แหละ เฮ็ดทุกอย่างนะ
เฮ็ดทุกอย่างที่ได้เงิน พู้นแหละ ขึ้นจะมาหาฟังเรื่องตลกลาวเด้อพี่น้อง ตอนนี้ลาวตั้งใจหลกกล้าแฮง <laughs> สิเบิดตาแล้วเนาะ อันนี้เป็นตาที่สอง ตาที่เฮาหลกเมื่อวานนี้คือดำแล้วเรียบร้อย ได้กล้าจักมัดนะเจ๊ไฮ่นี่นะ ป๊าด ได้ 307 มัด ขนาดว่ากล้าห่างๆ โตนี้คือสิได้หลายอยู่ กล้านะลำงามงามทุกคนนี่ หากมันเป็นนำแนวพันธุ์เด้ ที่มันอยากโปดๆ นะ หลกกล้าคนงานมีสองคนเนาะ ในหั้นกับป้ารวยกับน้าสาว ที่เหลือก็คือลงไปดำนาแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าบ่อยากหลกกล้า เขาหลก เห็นว่าหลกบ่ไหว แบบว่าบ่ถนัดหลกกล้าหั้นนะเนาะ ก็เลยอยากดำ เพิ่นก็เลยจัดให้ ส่วนซอนก็สิหลกกล้าคือกัน เฮาก็สิพามาอีก นาไฮ่นี่ อยู่ในสวนนี่นะ เป็นสามพูดพุ้นเด้อทุกคน นานี่นะเนาะ แถวข้างนี่เป็นของอีแม่ ของอีแม่ วางกลางนะเป็นนาลุงเลิน ที่เป็นหนองเฮือนน้ำนะ พูดของเบาหมีเนาะ เบาหมีลงไปสุดพุ้น มูลอันเดียวกัน มรดก
อันนี้คือเบิดพร้อมมันพวกอันลกเต็มตา คือกัน เขาก็ทำมาเต็มตาเลย
เออ สวัสดีเต็มตา เคยลกสามคน มื้อวานนี้เขาน่ะลกสี่ห้าคน กล้าตัวนี้มันลกง่ายเด้ มื้อนี้ก็เอาน้ำเขา มื้อนี้น้ำกันไหลพอลินลิน
สิลุกเบิดก่อน
<laughs> เก่งขนาด
จ้า
ปีนี้เป็นจังได๋ เอื้อยคือบ่หาวบ่ซื่น แต่เก่านะใส่ชุดลาตอกลาตีลงมา <laughs> โลกาตีลังกา ปีนี้เงียบอิ่มซิมทุกคน เอาบ่แต่งโตเป็นนางเอกหมอลำติปีนี้ <laughs> ขี้คร้านซักเครื่องว่าติ โอ้ย จูดไฟถิ่มเบิดแล้ว ลากหั่นแล้วก็ลากนี่ ป้าโถ ปาลีกับลุงไข่ก็พากันโลกา พี่น้องนาติดกัน เอิ้นหากัน นี่ บ่ได้อยู่ไกลกันดอก ฮั้วคั่นไว้ เพิ่นอยากจ้างสวรรค์มื้อวานนี้มัดละ 10 บาท แล้วว่ามาโลด <laughs> อ้ายแป๊บ โอนเงินมาจ้างข่อยแหน่อ้าย นาข่อยแล้ว แล้วข่อยฮับงานโอ กลางคืนข่อยก็สิโลก คันเจ้ามัดละ 10 บาทนะ <laughs> ว่าไป คันนาพี่น้องเจ้าของบ่
เกี่ยวข้าวแล้วเด้อ จะสิให้
<laughs> โลกเซ็นบ่ได้ เจ้าต้องโอนเงินมัดจำก่อนเด้รุ่นนี้ เข้า ถ้าเราว่าทอบอยู่ไฮ่นาน่ะ จักมันเป็นแบบใด
มีน้ำก็เนาะ
บ่ มีน้ำอยู่หรอก มันบ่คักคือทอบอยู่คัน <laughs> กล้ามันน้อยอยู่ก็จริงพี่น้อง แต่ว่ามันลำมันแข็งๆ ได้
ทั้งใหญ่ทั้งเก่ง
เก๋มากเลยค่ะ บ่ อัน มันนุ่ม
ๆ นุ่มอยู่ มันหักเป่งวัน
มัดแต่มันเป็นอะไรนะ แผนกลกกะลกเด้อเจ้า
มา มาจ้า
มันสีมาก
มื้อก็สิดำเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยังวนโลกาทางนี้
คือเต็มท่งนาอาญะ มื้อนี้แบ่งเป็นสองทีม ทั้งดำทั้งลก
หาติดมาแข่งมาเพื่อแค่ต้นนี่แหละ
กายยังบ่ได้เตรียมของขายอยู่ทางไหน โอ้ย เฮามาแต่ตลาด เขาก็หังกะตื่นหั่นแหละแม่เอ้ย ตลาดนะกับพี่น้องกลางตั้งแต่ 5 โมง คนย่างครึ่งชั่วโมง 6 โมงน่ะเบิดคนแล้ว
สิไปย่างซื้อหมูอยู่ มื้อละสามคาบเนาะ มึงสิว่าแนวใด ซื้อมาเท่าไรโลก็บ่เหลือ มื้อคืนนี่ก็ต้มหัวงัวหัวควายเขาน่ะก็เบิดหัว
หลายคน
สิบ่ได้จ่มละปานแต่เก่าเปิดตู้มานี่มีแต่หัวงัวหัวควายอยู่ในตู้น่ะ บ่มีไผกินเนื้อ หากว่ากระดูกงัวกระดูกควายน่ะเต็มอยู่
เอามาโคต้มสมองบักเวียดโอ้ยค่ะ ใช่
ดีแล้ว
ของพ่อ มันเบิด ของพ่ออีเหมยนะ มันก็ไปฆ่า มันก็ได้กระดูกได้หัวมาเลยเด้ เออ แต่ละเทื่อนั่น มันก็เป็นงานตรงหั้น เขาเป็นบ่เงี้ยนมองแค่เฮ็ด น้ำมันบ่ถึงหม่องกลาง
ระวังคอหักเด้อเอ้ย มันหลุดเด้ค่ะ
มันหลุดไปจัก
เฮ็ดแฮง มันบ่แม่นสายโตโยเด้อพี่ สิจับเวียงหั้นเวียงนี่แม่ใหญ่
เฮ็ดได้ท่ออีแห้งก็แตกมันคืออ่ะเลย ไม่ได้ก็บ่คัก
มันบ่ถึงอยู่กลางเลย
หมู่ลกกระทุนจะมาฮอด
ป้าแล้วยังไปแซมเขา
ลุงจะไปขันที่สอง บ่ได้แซม ไปว่านนี่นะ ไปนี่
หนึ่งลวด
หนึ่งเชือก หนึ่งลวด ทั้งเชือก ทั้งเชือก ทั้งลวด ลวดไปครึ่งหนึ่ง เชือกไปครึ่ง ทางมือ ทางมือ ถ้ามันบ่ค้างก็จะไปใส่ลวด ลวดครึ่งหนึ่ง เอาไปใส่ไปทางมาลงมาใส่ มันครึ่งสิ
เอาหม้อซอดไปใส่ เขาก็หามหม้อไปแต่ว่า คันบ่ว่าอยู่เที่ยงเออล่าพุ้น แล้วเน่งมาปี๊บ ผมบ่ซ้ำสิเบิดลวด เป็นจั่งใดเอื้อย มื้อคืนนี่บ่ไปหาร้อยผู้บ่าวน้อยบ่
อันกินเขาแล้ว เขาไปเขานอนหลับแล้ว
<laughs> คือจะว่าผู้บ่าวมาหลายหลาย หากบ่ทันได้เห็นนั่น บ่ทันเบิ่งจักหน้าจักตาดอกพี่น้อง มื้อนี้แหละจังสิเลาะเบิ่งผู้บ่าวก่อน
ผู้บ่าวก็ได้โจรหล่อกว่านี่หล่อ
อ้าว
อ้าว
โจรหล่อกว่าว่าซั่น โจรปล้นใจแล้วเหรอ มีแต่น้องฮากบ่หล่อสุดเนี่ยฮะ จะเห็นน้องฮากยัง
มึงบ่เห็นหน้าฮาก
เอาแล้วไปดำนาพ่อใหญ่เตี้ยเลย โอ้ย เกี้ยงเฮ็ดไปรอยอยู่เนาะแม่เนาะ ใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้วเด้อปีนี้ ใหญ่กว่าปีที่แล้วหลาย
จับตัดผมอยู่บน
พี่เตี้ยก็ตัดเป็นแม่นบ่
ตัดเป็น แต่เขาสิแบบว่า คนอื่นเขาสิบ่ไล่ แต่อีพ่อเนี่ยเราเฮ็ดปึกซึกปักสักแล้วเรามุนมัด
บ่คัก มันจีบกัน มันบ่คักมันคัก
ปีที่แล้วนี่พ่อสวรรค์จับตัดผม
เรื่องของเขาเลยอยู่หัวเขาหมด
อู้ คักเลย ตะออตะแอะอยู่นี่ ลงมาเจ้า สปีดเลย เมื่อวานพวกเขาได้เท่าใดนะเอ้ย อามาลานับอยู่ตอนเราหิว
40
ทั้งตรงเฮามัดนำได้
42 42
ได้ 42 มัด
นะจุ่มนะ 42
เขาก็บ่ทันอารมณ์แต่ว่า
เพิ่นให้ลกเงินจะรวยบ่
ป้ารวยกับเอื้อยแหงแล้วก็อ้ายลาว อ้าย
สี่คน
อ้ายลูกป้า ก็อ้ายแบบว่าลูกคนละพ่อละแม่นะ แต่เขาก็คล้ายคือกันอยู่เด้ คล้ายคือเอื้อยแหง ผัวเพิ่นโทรมา
โทรมาหาไผ
โทรมาหาเฮานี่ว่าอยากเว้านำเมีย บัดแล้วแหละ เฮายังกินข้าว เฮาบัดเฮาลงเฮาสิโทรหา แล้วเพิ่นแชตติ้งมาอีกว่า มื้อแลงเด้อจังสิโทร ว่าซั่น ไปสวนแต่ว่า
มา ทันได้พอมื้อพอเว็น
ตอนเช้าๆ นะ ตอนเช้าๆ นะยังว่า บอกอัน
บ่ฮอด 5 มื้อดอก มันสิมานำกด
หาผู้บ่าวให้เอื้อยแหงเจ้าหน่อยเด้อ ว่าซั่น ตอนเช้านี่นี่
เออ เพิ่นไปนำเพิ่นว่าได้เนาะ
<laughs> ຫຼົກງ່າຍແບບນີ້ເລີຍເຈົ້າ.
ເພິ່ນວ່າບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກ ຜູ້ບ່າວຮຽນພາກທາງບໍ່ອຶດຢູ່ຊິ.
ເອົາຍ່າງມາໄວ້ ເອົາມາຕອກມາ.
2 ບາດຫຼອນເລີຍ ຫາຄາວກ່ອນໂພນນີ້. ມັນແຫ້ງແລ້ວມັນລົງມາເດ້.
ໂອ້ຍ ຈະຖອດນັ້ນ ຄືຂະໜົມນີ້
ບໍ່ໃສ່ຖົງມືລະເຈົ້າ.
ໃສ່ ໃສ່ໃນລູກຄືຂະໜົມ ບໍ່ເຄີຍໃສ່ເດ້.
ເຈັບມັນຄືຂະໜົມ ຄັນບໍ່ໃສ່ມັນຄືມັນຊິບາດມື.
ໂອເຄທຸກຄົນເນາະ ຫຼົກກ້າອີກກ່ອນເດີຈ້າ. ຄລິບນີ້ຄືຊິໄດ້ລາແລ້ວ ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນເດີເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຄັນຍາດພີ່ນ້ອງບໍ່ແລ້ວນະ ບໍ່ໄດ້ນອນ ແຕ່ວ່າມື້ອື່ນນະ ສາວວັນຊິເມືອຂາຍຕະຫຼາດກ່ອນ ຈັ່ງຊິອອກມາຊ່ອຍເນາະ. ຂຶ້ນມື້ນີ້ກໍອາດຊິໄວແດ່ ເມືອຫາຕຽມຂອງຂາຍ.